เอาละฮะตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของพื้นที่แล้ว
ค่ะ
จะเรียกว่าเป็นร้านเป็น shop เป็นคาเฟ่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ
คือหลายๆอย่างรวมกันแหละเป็นทั้งคาเฟ่เป็นทั้งอะไรอะ
เป็นคือมีของ
มีของขายในนี้ด้วยไง
ของขายด้วย
ขายด้วย มีอาหารด้วยมีเครื่องดื่มด้วย
ใช่ มีอาหารด้วยใช่
ใช่มีทุกอย่างแล้วก็ได้มาเล่นกับน้องแมวด้วย
นะฮะชื่อคุณ
ชิโกะ
ชิโกะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
こんにち
นา
อ้าว こんにち
は。
ต้องบอก
は
คุณผู้ชมก่อนว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นเลยแต่ว่ามาอยู่ที่นี่
こんにちは。
ก็ต้องคุยเป็น
อ๋อโอเค
คุยภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวฉันงง
เอาจริงหนูเนี่ยเกิดที่ญี่ปุ่น
ได้ อ่าฮะ
แต่ว่าอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือน
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมาอยู่เมืองไทย
แล้วจะจำได้ไหม
เขาไล่กลับมา
ไม่ใช่ คือตามพ่อตามแม่มาอยู่ที่นี่
อ๋อ
ลองคุย
เดินดูยังคุยได้อยู่
อ๋อส่วนคุณพ่อคุณแม่ญี่ปุ่นอ๋อ
แนะนำตัว
อันนั้นสึกะ
はい、ありがとう。
อะไรนะ มาซาสึกะ
อาริกาโต
อาริกาโตขอบคุณ
อาริกาโต
เดี๋ยวก่อน มาซาสึกะนี่มันเนื้อไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
โธ่หลงชื่นใจ
คุณนี่ คุณคุยมันคุณให้ผมคุย
หลงชื่นใจปะโทษนึกว่าจะรู้เรื่อง
ผมไปบ่อย
อ้าวพูดได้เหรอ
ให้ อุด้งวาซาบิ
はい。
ซาชิมิ
เดี๋ยวชอบกินใช่ไหม
หิว
ลอยอยู่บนโต๊ะอาหารทั้งนั้นเลยนี่
พูดได้ค่ะ
อะไรนะคะ
พูดได้นะคะ
อ้าวชัดกว่าแม่หนูอีก
รอดละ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 
ชัดกว่าแม่หนูพูดอีก พูดไทยได
คุณชิโ
้
ค่ะ
กะทำไมถึงมาเปิดเรียกว่าเป็นร้านเกี่ยวกับแมวอะครับคือชอบหรือยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะคือถูกต้องนะคะน้องจิโกะนั้นตั้งแต่เด็กนะคะคืออยู่กับค่ะอยู่กับแมวตลอดชีวิต
ตั้งแต่เด็ก อยู่กับแมวตลอดชีวิต
โอ๊ย ไม่ต้องแปล ฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องเหรอ
นะคะก็เลยรักแมวจริงๆนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อ๋อ
ตอนแรกเปิดร้านกาแฟ
อืม
แล้วก็แมวข้างนอกน่ะคือก็ข้อที่ร้านก็เลย
อืม
ตั้งใจเลี้ยงที่ร้านแล้วก็เพิ่ม
อืม แต่หนูสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นพันธุ์นี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ เพราะว่าคือที่อัมพวานะคะชื่อว่าเป็นบ้านแมวคือมีแต่
อ๋อ
ออกไปเจอที่อัมพวา
ใช่ค่ะคือรู้จักกับชาวคนนั้นนานแล้ว
อืม
ก็เลยเขาก็ให้ส่งตัวไปก่อนนะคะคือ
อื
อืม
ม
ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
อ๋อก็เลยเพาะกันไป
ก็ ใช่ถูก
อ่ามี
ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยอ่ะ
จริงไหมที่เขาบอกว่าเวลาแมวไม่มีอะไรจะทำก็ กันเสมอ
ผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์ใช่ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
เนี่ยก็ไม่เข้าใจอ่ะนะคนนึกว่าตบมือเออ
นึกว่าตบมือ
อย่างนี้ถ้าเรียกเป็นพันธุ์เรียกว่าพันธุ์อะไรครับ
ปังวิเชมมาค่ะ
วิเชียรมาศ
วิเชียรมาศซึ่งราคาไม่ได้ถูกๆนะคะพี่ก๊อฟ
เออ
ที่ญี่ปุ่นนะคะเกือบ200,000
โทษนะคะโทษนะคะเราจะกระซิบทำไมคะ
เฮ้ย
มันอยู่ใกล้ๆค่ะ
เฮ้ยแต่มันได้อารมณ์ไง
ได้ลงดีใช่
เออมันตื่นเต้นเนี่ย
เกือบแสนนะ
เกือบ200,000
เกือบ200,000ด้วยเนี่ยเหมือนตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้200,000 200,000 200,000
เนาะถ้าวันนี้ หายไปสักตัว เป็นอะไรไหม
โทษเราคนเดียวเลยแหละไม่ต้องโทษใครเลยรู้เลย
วันเนี้ยค่ะพี่แคทเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแมวมาก
ค่ะ
แต่ว่ามันมีแต่นะคะ
อืม
อือหือ
รักแมวมากแต่แมวไม่ชอบเข้าหาเนาะ
ใช่จะอยู่กับน้องชายมากกว่า
เออ
อ้าว
อืมก็เลย
คือแบบจริง
ทำไม
น้องชายอุ้มได้คนเดียวคือถ้าจะอุ้มปุ๊บนี่มันจะไม่เอาเลยแต่
ค่ะ
เหรอคะ
จะต้องค่อยๆเข้าไปแล้วก็แบบเอ๊ะ ถ้าเข้าหาปุ๊บเนี่ยหนีเลย
เพราะอะไรครับคุณชิโกะ
เพราะอะไรไม่ต้องเรียกบ่อยๆอาจจะให้ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
ให้เขามาหา
ให้มาหาเลยอ่
อ๋อ
เหมือนกับว่าเป็นเขาเป็นนิสัยของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่
า
ใช่ใช่เวลาเล่นก็อยากเล่นมาหาคนเราอยาก
แล้ว ก็มาเอง
มาเอง
อ๋อ
หรือถ้ากูอยากอ้อนอ่ะคือก็จะมาหาเราแต่ว่าไม่อยากยื่นนะคือไม่ได้มาหา
อืม อืม ไม่ยุ่งเลย
อืมไม่ต้องยื่นเลย
เอาเหรอ
อืม
ก็คือ
อืม
ถ้าคืออารมณ์แบบนี้เราพยายามยื่นอ่ะคือก็จะไม่เอาไม่เอา
อืม
งั้นแสดงเราต้องดูจังหวะที่จะเล่นกับเขาเองว่าเขาอยากเล่นหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าเขาไม่อยากเล่นไม่ต้องไปทู่ซีเขาปล่อยเขา
อืม
ใช่
โอ
แมวจะค่อน้ข้างแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบ
ค่ะ
ยิง
ไม่คนรักอิสระ
จริงก็ไม่เขาไล่ใช่จะบอกรักอิสระใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
เออฉันจะเข้าหาเธอเองแหละไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
อืมก็อยู่ได้ค่ะ
เป็นลักษณะ
อีกหนึ่งนิสัยของแมวคือชอบมาถู
มันชอบใช่
เออใช่ใช่
เออ
เพราะอะไรไม่รู้นะคะ
ใช่ เพราะว่าสมมตินะคะคือรักก็จะติดกิ่งของตัวเอง
อ๋อ
อ๋อเหมือนแสดงตัวเป็นเจ้าของนิดนึงอะไรอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ยแบบถูไถถูไถให้รู้ว่ามีกลิ่นของเขา
ถูนี่ให้ติดกับ กิ่งตัวเอง
ให้อ๋อให้กลิ่นเขาอะติดกับ
อ๋อ
ใช่
คนที่เขารัก
ก็คือเหมือนสุนัขก็คือเหมือนฉี่
ฉี่
เออใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
เพื่อทำพื้นที่
อืม
โอ้แต่นี่คือจะมาถูมาถูอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ดีนะหมาไม่ฉี่ใส่เราเนาะ
โอ้ ทำพื้นที่
เออ แมวอะค่ะเหมือนแมวอะเขาจะชอบให้เกาส่วนไหน
อันนี้ไงคนนี้ยอมอ่ะคนนี้ยอม
อันนี้ก็โอเคคนนี้ก็โอเคอ่ะนั่น
อ่ะโอเคอ่ะไหนเกายังไงฮะต้องเกาตรงไหนยังไง
วาซาบิวาซาบิวาซาบิ
แล้วก็มาสับก็ตรงนี้นะคะ
ชอบใต้คอ
แล้วก็ตรงใกล้ๆหู
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
ตรง
ห
อืม
นี้
ู
เขาชอบให้เกาตรงนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไปเกานอกบ้านได้ไหมไม่เกาตรงนี้
<laughs> ได้
ก็ได้นะแต่
เขา
ได้นะ
ต้องวิ่ง
ได้หมด
ไม่ได้
ไล่จับ
ที่ไหน
อะ
เลยนะ
ก็ได้
ได้หมดเลยนะ
ต้องวิ่งไล่จับเลยนะ
อีกหนึ่งนิสัยไม่ถามไม่ได้เลย
อืม
แมวอ่ะ ชอบหนีออกจากบ้าน เป็นเพราะอะไรอ่ะเขาชอบไปเที่ยวหรือเขาไม่ชอบพื้นที่ที่มันซ้ำซาก
อืม อือหือ
อืม
หรือยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ตัวผู้
เออ
เหรอ
อืมก็หาเมีย
อ๋อ
อ๋อ
เขาต้องออกไปหาคู่
ใช่ค่ะ
โอ้
จุดประสงค์หลักเลยอ๋อไม่ได้ไปเที่ยวอะไรหรอกคือจะไปหาตัวเมีย
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
โอ้เจ้าชู้
แล้วเป็นแล้วเป็นทุกสายพันธุ์ไหมอะคะ
คือน่าจะใช่นะ
ตัวผู้มาที่บ้านด้วย
โอ้โ
ใช
ตัว
ห
่
ผู้จากข้างนอกนะคือแบบเป็นแมวแบบแมวจรจัดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อยู่ดีๆก็แบบเอ๊ะมิซี่เป็นอะไรทำไมแบบ
ใช่ อืม
เฝ้าเฝ้าเฝ้าประตูกระจกอะไรอย่างเงี้ยอ้าวมีตัวผู้แบบ
อือหือ
ไม่เอา
อ๋อนางก็รอของนาง
ไม่เอาอยู่นะ
อื
แต่มีอีกอย่างหนึ่งอะ
อะไร
กัญชาแมวเนี่ยมี
น้ำก็ได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยโห
ถ้าคือได้กินนะก็จะรู้สึกเมา
อันนี้เราดมได้ใช่ไหม
ดมได้เดี๋ยวเราก็เมา
จำได้แต่ว่า <laughs> ของจะไม่
ไหนลองดู ไหนลองดู
โอ้ตาปลือว่ะตาปลือแคทตาปลือว่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ได้ เป็นไงกิน
เอ้ยตาโอ๊ยตาเขเลยอะ
ไม่เอา
ตาเข
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วอ่ะ
เขาชอบเขาได้ยิน
โรยก็ได้ค่ะโรยนิดนึง
อันนี้เป็นกัญชาจริงๆไหมคะ
ไม่มี
เขาไม่กินเขาไม่กินเนาะ
ไม่อันนี้เป็น
เขากินหรือว่าอะไรคะ
เรียก ไม่กินค่ะไม่คือ
อุ้ยดูเฮ้ยเขาชอบมาก
เวลา ดมดมแล้วก็เลียนิดนึง
ขอดูหน่อย อันนี้คือเหมาะสำหรับแมวอย่างเดียว
สำหรับแมวอย่างเดียว
เพื่ออะไรคะ
อารมณ์ดี
ผ่อนคลาย
ใช่ ประมาณนั้นนะคะ
ไปแล้วหนึ่ง
ตาเยิ้มเลยไอ้ตัวนั้นอ่ะ
โอ้ย
โอเคตอนนี้เราได้รู้นิสัยหลักๆของแมวกันแล้วนะครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องขอขอบคุณคุณชิโกะด้วยนะค
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ะ
ั
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
บ นะ
ได้รู้เรื่องเลย
ค่ะ
เดี๋ยวไปเดินเล่นในช็อปข้างใน
เดี๋ยวเราจะเอาความรู้ที่คุณชิโกะให้เนี่ยมาลองใช้กับแมวพี่แคท
ดูซิว่าน้องแคทจะสนิทกับแมวขึ้นไหม
ลองดูค่ะ
แต่ถ้าหากว่าลองแล้วยังไม่สนิทกับแมวขึ้น
ก็เอากัญชาให้มันดมเลย
ใช่
โอ้ ใช้ทางลัดตลอดเอาไปด้านในกัน
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ
โอ้
ไปแล้วลูก
นู่นนู่นลูกนู่นลูก
เฮ้ย เขาเห็นเมื่อกี้เขามอง พูดอย่างเดียว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
ถ้าอุ้มไปเขาจะยอมไหมอยากดูอาการนิดเดียว
เขาจะเป็นยังไงอ่ะพี่ลองอุ้มดูสิ